สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับร้านพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะมารีวิวรถคันนี้นะครับหลายคนบอกว่าพี่รีวิวทรงเซงหน่อยจัดไปนะครับผมนะมาตากล้องพาเดินดูรอบๆหน่อยนะครับมาโฟกัสหน้าฝั่งหน้านะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผมนะเป็นตัว LED แท้นะครับผมนะปี 19 เป็นทรงเชงนะครับผมนะนี่อันนี้ก็คือพร้อมขับหล่อๆคันนี้สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าใช้ได้ปกตินะครับผมนะเครื่องเป็นไงตากล้องคันนี้เครื่อง
เครื่องสภาพดีครับ
สภาพดีสตาร์ทติดเป็นไงเสียง
เงียบกริบ
เงียบกริบแน่นๆเลยเนาะคราวนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยสตาร์ทให้ฟังนะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าใช้ได้ปกติเลยนะครับผมนะคันนี้เป็นทรงเชงนะครับผมนะเต็มระบบเลยดุมย่ออาบยนต์ท่อย่อนะครับผมนะในส่วนพวกโช้คพวกอะไรเนี่ยก็แต่งให้แล้วเนาะเขาเรียกว่าอะไรกันเนี่ย
แน่นๆ
โช้คกึ่งใช่ไหม
โช้คขึง
โช้คกึ่งแล้วดุมล่ะ
ดุมย่อ
ดุมย่อเอ้ยนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอ้จะหยอดน้ำมันหน่อยนิดนึงนะครับผมนะร้านเราก็จะมี กุญแจให้นะครับก็มี เปิดหน้าเปิดหลังนะครับผมนะก็จะเป็นระบบกุญแจล็อกนะหน้าหลังเป็นระบบกุญแจล็อกนะครับผม สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเนาะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะลูกค้าก็คือได้ตามนี้ไปเลยนะครับผมนะลายถามแล้วคนก็ถามว่าร้านพี่มีทรงเชงไหมมีทรงเชงอยู่นะครับผมนะแต่ทรงเชงผมกับทรงเชงทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะแต่จริงๆแล้วทรงเชงก็จะประมาณนี้นะครับผมนะดุมย่ออาบยนต์ท่อย่อนะหลายคนที่สงสัยว่าทรงเชงเป็นแบบไหนก็พิมพ์เข้าไปใน Google ก่อนได้พิมพ์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับผมนะนี่แต่เอาง่ายๆคือทรงเนี้ยเนี่ยทรงเนี้ยถ้าใครที่หาทรงแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยนะร้านพี่มีเป็นตัว LED ด้วยปี 19 แท้นะคันนี้เป็นปี 19 นะครับผมนะ LED โฉมแรกจะเป็นปี 19 ขึ้นไปนะครับผมนะคันนี้เป็นตัว LED สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าใช้ได้ปกติ ซื้อรถร้านนี้ไป1เรามีรับประกันเครื่องให้นะครับ2เรามีรับประกันการโอนให้นะครับผมนะเราจะมีใบรับประกันให้ตามระยะเวลาที่เรากำหนดซื้อรถทุกครั้งก่อนโอนเงินต้องวิดีโอคอลหน้ารถกับพี่ไฟก่อนทุกครั้งนะครับผมนะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะรถที่ร้านเราเนี่ยมีเข้าออกตลอดนะครับผมด้านในก็มีแต่วันนี้ยกคันนี้มารีวิวให้ชมก่อนเนาะอันนี้จะเป็นคลิปยาวๆไปเลยนะครับผมนะเผื่อใครที่อยากจะดูว่าอยากเห็นรถคันนี้เพราะบางทีเนี่ยทำคลิปอาจจะไม่ยาวนะครับผมนะแต่คลิปนี้เอายาวๆไปเลยเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับผมนะก็ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนยางเราใส่เป็นเบอร์อะไรก่อน
45 90
45 90 หน้าหลังเนาะ
หน้าหลังขอบ 1.2
45 ยางเบิกใหม่เลย
ใช่
ยางเราเบิกใหม่นะเบิกนอกในให้ใหม่ด้วยอันนี้ยางเราเบิกนอกในให้ใหม่ด้วยนะครับผมเนี่ยดอกเต็มๆเลยไม่ได้ขี่ไปไหนเนี่ยเข็นลงมาแล้วก็เข็นขึ้นเฉยๆนะ <laughs> เข็นขึ้นมาแล้วก็เข็นขึ้นไม่ได้ขี่ไปไหนยางเบิกใหม่นะครับผมนะอะไรเบิกใหม่หลายจุดมากเลยนะครับผมนะเบิกใหม่หลายจุดนะแต่ไม่ได้เบิกทั้งคันนะตรงไหนเบิกเราก็เบิกนะครับผมนะส่วนพวกท่อพวกอะไรก็ติดรถจากเจ้าของเดิมมานะครับผมนะก็ชิ้นดำชิ้นอะไรเจ้าของเดิมเบิกมาใหม่ก็ยังสวยๆเลยนะครับผมนะเห็นไหมเนี่ย อย่างปลอกแฮนด์นะเจ้าของเดิมก็เพิ่งใส่มาไมค์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะเนี่ยระบบไฟใช้ได้นะครับผมนะเนี่ย ไฟหลอกไฟเลี้ยวใช้ได้ปกตินะครับผมนะรถเรามีไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงนะครับผมนะ เห็นรถแต่งแบบนี้รถเรามีแกนะครับผมหลายคนสงสัยว่ารถแต่งพี่มีแต่ไม่มีแต่นะครับผมนะถึงแม้เราโหลดหน้าเดี๋ยวเราก็หลบแต่ให้เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าโหลดลงไปแล้วติดแกไม่นะครับโหลดลงไปแล้วเราก็หลบให้เหมือนเดิมนะครับมีแกระบบไฟนะครับผมนะใช้ได้นะครับไปต่ำไปสูงใช้ได้ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะเล่มเขียวนะครับชุดโอนลอยมีให้ครบสำหรับรถคันนี้นะครับผมนะซื้อรถร้านพี่ไฟทุกครั้งก่อนโอนเงินต้องดูขอหน้ารถกับพี่ไฟก่อนทุกครั้งครับผมมาเรามาฟังเสียงกันครับ ต่ำไปสูงใช้ได้ปกตินะครับ ต่ำไปสูงใช้ได้นะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวใช้ได้ปกตินะแต่ว่าถ่ายแบงค์หลังให้ดูถ่ายหน้าให้ดูด้วย ครับสตาร์ทเท้าให้ดูรอบนี้เมื่อกี้สตาร์ทมือให้ดูแล้ว ใช้ได้ทั้งสองครับ ไฟเกียร์ขึ้นนะครับผมนะระบบไฟติด เดินดูหน่อยตากล้อง ระบบไฟใช้ได้นะครับ ไฟเกียร์ขึ้น ไฟเกียร์ขึ้นปกติ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะครับผมเนี่ย ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคร่าวๆสนใจทักแชทเข้ามาได้ช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วก่อนโอนเงินทุกครั้งต้องวิดีโอคอลหน้ารถกับพี่ไฟก่อนทุกครั้งนะครับและร้านเราใช้เป็นชื่อบัญชีร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นครับ